สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ อยู่กับท่านผอ.นิธิ เราเห็นนะครับว่าอุทยานแห่งชาติของอเมริกานั้นเขามีมาตรฐาน เขามีความสามารถ Great Smoky Mountain ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติของอเมริกาสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึงกว่า 10 ล้านคนต่อปี ในขณะที่เขาใหญ่เรานั้นได้แค่ประมาณล้านคนเศษๆเพราะอะไรนั้นเราก็คงจะต้องไปเรียนรู้กันแล้วนะครับ วันนี้ผมอยากจะถามท่านผอ.เนี่ยว่า การที่เราวันนี้ได้ไปเซ็น MOU เป็นอุทยานพี่อุทยานน้องกับ Great Smoky Mountain นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
เป็นสิ่งที่ดีเลยครับ
อันนี้นี่ผอ.คิดว่าน่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเขาใหญ่อย่างมีประสิทธิภาพไหม
ครับ อันนี้เป็นทางลัดเลย
โอ้จะทางลัด
เราเรียนรู้จากภาคปฏิบัติจริงนะครับ แล้วก็นำมาสู่แผนนะครับ คือจากอุทยานแห่งชาติที่เขาได้ปฏิบัติ
ครับ
และประสบความสำเร็จมาแล้วนะฮะแล้วมาประยุกต์ใช้ไม่ใช่นำมาใช้เลย
ครับ
เราต้องปรับเข้าบริบทเรา
ถ้าเกิดว่าเขาใหญ่เนี่ยนะได้เกิดมีการยกระดับของเขาใหญ่ไปสู่ระดับโลกเหมือนในอเมริกานั้น อะไรจะเกิดขึ้นในเขาใหญ่
ก็ จะทำให้นะครับ เขาใหญ่เนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญ
ครับครับ
นะครับ มองทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนนะครับ ทั้งในระดับชาติในระดับพื้นที่
ครับ ครับ
ส่วนประเด็นทางด้านการอนุรักษ์
ครับ
นะครับ เขาใหญ่ก็จะเป็นแม่แบบของอุทยานในประเทศ
ครับ
นะครับ
ในขณะเดียวกันอาเซียนเนี่ยกำลังจะเปิดลาวเขมรพม่าเขาก็มีอุทยานเขาใหญ่ก็จะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ของภูมิภาค
ครับ
ตรงนี้นี่น่าจะยกภาพพจน์ของเขาใหญ่การที่เราจะมาทำวิธีแบบทางลัด
ครับ
แล้วก็ร่วมมือกับเขานั้นมีแต่ดีกับดี
ก็มีแต่ข้อดี
จุดเสียมีอะไรบ้าง
จุดเสีย
มีไหม
ตอนนี้ยังมองไม่เห็นเลย
จริง
มีแต่ข้อดีธรรมชาติเป็นฐานของการพัฒนา
ครับ
เขาใหญ่เนี่ยเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงเนี่ยพื้นที่รอบๆ
ครับ
ไม่ว่าจะปราจีนนครนายกสระบุรี
ครับ
นะครับ
ครับ
ต้นน้ำสำคัญคือเขาใหญ่นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยที่พื้นที่ข้างล่างแห้งแล้งเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าป่าตรงนี้เนี่ย เราอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะครับ เนื่องจากว่ามีการจัดการการใช้ประโยชน์ที่ยังไม่ถูกต้องมากนัก เพราะฉะนั้นถ้าทำอุทยานตรงนี้ให้สมบูรณ์ได้เนี่ย ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องข้างล่างเนี่ยได้รับผลกระทบในทางบวก
ฉะนั้นเชื่อว่าการร่วมมือระหว่างเขาใหญ่ นะกับ Great Smoky นั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ควรทำ
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรจะสนับสนุน
ครับ ครับถูกต้องครับถูกต้อง
ท่านผู้ชมครับเราคงจะต้องไปคุยกันในคราวหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ
ต้อง